มาหน่อย
อ่ะ หากระเป๋ามาก่อนอ่ะ อย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาด
อ่ะเดินหน้ามาหน่อย
สีเขียว
เดินหน้ามาหน่อยใกล้ๆผมเนี่ย เดินมาครับเดินมาเลยฮะเดินมา เดินมาเดินมา เข้าใจนะฮะถ้าหลุดแล้วออกเลยนะครับหลุดแล้วออกเลยนะครับไม่มีแก้ตัวนะฮะ
อ่ะเดี๋ยว
อ่ะ
อ่า โยกย้ายใส่เอวกันให้เต็มที่เลย ใครจะอยู่ได้นานกว่ากัน
เอาเลยยังไงสีเขียวโอ้โหยังนิ่งอยู่นะตอนนี้สีม่วงก็มา เอาเลยเชียร์เชียร์แล้ว เอาดูนี่ใครจะหมดแรงก่อนกัน
อย่าทำไงอ่ะเดินได้ไหม เออ
เอาเยี่ยมหน่อยเยี่ยมนิดหน่อย ไม่เคยยอมใครเลยนะ อย่าหลุดนะอย่าหลุดเดินแล้ว
ถ้าเพลงจบนะครับถ้าเพลงจบไม่มีใครล่วงนะครับตัดสินที่ลีลานะครับ
ลีลาใครเด็ดเอาไปใครเล่นท่ายากใครเล่นท่ายากได้เอาไปเลย
ถ้าเพลงจบและยังอยู่ครบตัดสินที่ลีลา
โอ้โหสีส้มนี่แบบ เตียกาได้ไหมอ่ะ
เดียวได้ไหมเดียวได้
เดี๋ยวเดี๋ยวห่วงเยอะ อ่ะขอเสียงตบมือให้กับสีเขียวหน่อย
อ่าแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับทุกๆสีเลยครับมาสรุปคะแนนนิดนึงนะฮะสีที่ ได้ที่หนึ่งได้แก่สีเขียวเอาไปห้าร้อยคะแนน สีลำดับที่สองได้แก่สีม่วง เอาไป สามร้อยคะแนน
แล้วก็บอกว่าคะแนนทีมคนไทยไม่ค่อยมีนะ
สีที่สามได้แก่สี สีส้มมาไปสองร้อยคะแนน และที่สี่อย่าเสียใจครับผมมีคะแนนให้หนึ่งร้อยคะแน
อ่าแล้วถือว่าลีลาเด็ดนะครับ
น เอาไปเลยเอาไปเลย
อ่ามีอะไรอีกไหม
แล้วส่งต่อให้เพื่อนทันที นะ ห้ามวิ่งนะฮะก้าวเมื่อไหร่ฟาวนะ
ห้าทีนะครับตกเลยนะ ได้ครับตกได้ครับแต่ว่าคือได้
อ่าก้าวก้าวขาเดียวได้นะแต่ห้ามวิ่ง
อ่าใช่
ก้าวขาเดียวได้แต่ห้ามวิ่ง
เดี๋ยวพอพักครึ่งนะครับพอพักครึ่งนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเส้นสีเหลืองนะครับแล้วก็กรอบสีขาวด้วยนะครับอ่า
ห้ามวิ่งห้ามเดิน
ชูดเข้าตะกร้าของตัวเองนะครับทีมตัวเองอย่าชูดเข้าตะกร้านะฝ่ายตรงข้ามนะครับฝ่ายตรงข้ามได้คะแนนทันที
อากรรมการขอรับคะแนนด้วยนะฮะ พร้อม
อ้าวมาแล้วสีส้มอ่าสีส้มจะไปเอาโอ้ยอย่าวิ่งเด็ดขาดอ่าสีสีฟ้าได้บอลสีฟ้าได้บอลอ่าโยนไปโยนกันไป อ้าวยังไงยิงชุดชุดชุด อ่าอย่าอย่ากวนกันอย่าตบกันเด็ดขาดอ่านะทีมไหนมีสาวทอมรับก็สบายไปส่งกันไปส่งกันไปส่งกันไป อ่า
บอกแล้วอย่าเข้าไปข้างใน
อย่าเข้าไปในวงครับ
อย่าเข้าไปในวงอย่าเข้าไปในวงไม่ได้นะครับไม่ได้ ดูนะฮะอย่าเข้าไปในวงนะฮะดูอย่าเข้าไปในวงนะฮะ
โอ้ตอนนี้ครับสีส้มได้บอลครับขึ้นบอลไปโยนไปเอาไป หนึ่งประตูต่อศูนย์อ่าสีฟ้าครับได้บอลมาส่งบอลมาอ่าพาสกันมาเรื่อยๆครับส่งกันมาเรื่อยๆมาแล้วสีจะได้บอลอยู่สีฟ้าสีส้มตัดบอลได้ สีส้ม สีส้มได้บอลครับส่งกันไปส่งกันไป ระวังครับระวังระวังครับระวังครับอ่าตอนนี้สีฟ้าได้บอลสีส้มตัดบอลได้ อ่า ได้ครับสีส้มได้บอลส่งไป ชุด ยังไงโอ้โห สองประตูต่อศูนย์
ทีมส้มได้ส่งเลยครับ
ส่งนะครับ ผ่านไปแล้วครับสองนาที
สีส้มสีส้ม
สีส้มได้ ส้มได้ครับส้มได้ส้มได้ส้มได้ครับอ่าส้มได้บอล
สีส้มได้ครับสีส้ม
โอ้ เราไม่เข้ากรอบนะครับเอาครับ สีฟ้าส่งบอลไปอ่าตัดบอลได้ อ่าสีส้มได้
เก้า
อ่า
สีเหลืองนะฮะ
อ่าสีฟ้าตัดบอลได้โยนไป
อ่างั้นเอากติกาเดียวกันนะ
โอ้ระวัง ระวัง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 
ผมบอกเลยนะครับว่าถ้า
ได้เล่นต่อครับ
เมื่อกี้ปัดมือครับ
ไม่เป็นไรครับมองไม่เห็นครับ ต่อไปสีฟ้าได้บอล เอาบ้างอ่า
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ
โอ้โห อ่าออกครับ สีส้มได้บอล โอ้ปัดไปได้ครับเหลืออีกยี่สิบวินาที
นะครับเรื่องของการเรียนโปรเจกต์คิดหรือว่าการทำโครงการ หนึ่งพันแปดร้อย โครงการด้วยนะครับ
สีเขียวสีเขียวได้บอลอยู่ส่งกันไปส่งกันมาชูดโอ้โหปัดหน้านะครับสีม่วงได้บอลสีม่วงส่งกันไปส่งกันมาสีม่วงยังได้บอลอยู่หัวกันอยู่หัวจะดึงกางเกงครับเดี๋ยวกางเกงหลุดครับ สีม่วงยังได้บอลอยู่ อ่าอย่าอย่าดึงอย่าล้างกันนะครับอย่าดึงเสื้อกันเดี๋ยวเสื้อขาดนะครับสีเข้าจัดนะสีม่วงโอ้ โหเหลือลูกเดียวครับกองหน้าวิ่งเข้ามาแล้วชูดเข้าไปแล้ว สีเขียวได้บอล ส่งบอลไปข้างหน้า อ่า อะไรกันเนี่ยจะโยนกันไปไหนกัน เออไม่ไม่สองคนนั่นแหละอ่ะโยนไปอ่ะโยนอ่ะ โยนโอเคโยนใกล้ๆนะโอ้โห บอลได้ส่งไปสีม่วงสีม่วงส่งไปแหมมีตัวแรกเข้ามา
ขอเสียงกองเชียร์เลยครับสีม่วงครับ
โอ้โห บอลได้สีเขียวได้บอลอยู่
กองเชียร์สีม่วงครับ
อ่าสีเขียวได้บอลสีม่วงตัดบอลได้สีม่วงตัดบอลได้สีม่วงตบกันตบกันสีเขียวสีม่วงตบกันโอ้โหเดี๋ยวนี้ บอลนี้สีเขียวสีม่วงไปไม่ได้ครับออกหลัง
นิดเดียวเท่านั้นเอง
แล้วสามนาที อ่า ตอนนี้สีเขียวนำอยู่หนึ่งศูนย์ไม่สีม่วง
สีเขียวเล่นโต้กลับแล้วนะครับตอนนี้
บอล
มองแล้วปิดปิดปิดแล้วบอลปิดแล้วบอลปิดแล้ว
โอ้โห อ่าสีม่วงได้บอลส่งไปม่วงที่ไหนไม่ได้ครับส่งมา อ่าอย่าเลยผมอ่าก่อนอ่าเดี๋ยวได้กติกากัน